ไปดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว มือนี่สาวสว่างอยู่ไสน้อมือนี่ สาวสว่างอยู่ตลาดเลยนะพี่น้องสาวสว่างจะไปกดเงินให้ยายมูนได้มือนี่ คุณยายว่าให้ไปซื้อ ไปซื้อมาซื้อของให้แน่ว่าซั่น เลยได้มาตลาดพี่น้องเลย ไปสาวสว่างพาไปกดเงินให้ยาย สบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ หาเลาะที่ตลาดเนี่ยแหละพี่น้อง สาวสว่างจะมากดเงินให้คุณยายพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแนวสิใส่สิใจอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ซื้ออยู่ซื้อกิน ภาพบรรยากาศที่ตลาดพี่น้อง ที่หน้าเซเว่นพี่น้อง หน้าเซเว่น สว่างแดนดิน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ถ่ายภาพบรรยากาศ อำเภอสว่าง รถบ่หลายพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้รถบ่หลายปานใดเด็กน้อยปิดเทอมแล้วนี่พี่น้อง เด็กน้อยเด็กน้อยปิดเทอมไงแล้ว หาสอบ โอ้ มันเสียงดังเนาะรถส่งของเดี๋ยวเนาะ <laughs> รถส่งของก็เสียงดังเสียงดังเนาะพี่น้อง รถเรือก็สัญจรอยู่แต่ว่ารถบ่หลายปานใดคันเปิดเทอมนี่รถหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย คนคนเขาก็เข้าเซเว่นดีดีนะพี่น้อง หน่อยว่าลืม หน่อยว่าลืม หาซื้อหาซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ไปไสแล้วบัดนี้เฮา เอ้า <laughs> เฮาสิไปไสต่อล่ะพี่น้อง เทื่อกับบัดยามเฮาสิข้ามถนนก็รถหลายอยู่เดะพี่น้องเอ้ยแบบ วุ่นวันวุ่นวันเลยพี่น้อง เลาะๆเลียบๆอยู่นำถนนนี่ล่ะติ <laughs> เลาะๆเลียบๆอยู่นำถนนนี่ล่ะ สาวสว่างสิไปซื้อซื้อหัวอาหารแมวให้สาวสว่างก่อน เดือนเดือนละ เดือนละสองกิโลนี่ล่ะ <laughs> เดือนละสองกิโล มาโลตัส หลากหลาย หลากหลายของอยู่ของกินพี่น้อง ลัดเลาะลัดเลาะมานำจั่งซี้แหล้วหาซื้อหาซื้อของ ซื้อหัวอาหารให้แมวจ้ะพี่น้อง ฟรีสองร้อยกรัม หาเลือกซื้อหาเลือกซื้อของเนาะพี่น้อง วานก่อนนี่ก็ไป บี เค อยู่พี่น้อง ก็สิไปซื้อไข่เท่านั้นตั่วพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็ได้ ก็สิไปซื้อซื้อไข่ไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยไข่หัวอาหารนะ เอาซั้นแล้วเนาะพี่น้องสาวสว่างก็สิหาเลาะเบิ่งอั่นสิ่งเบิ่งของแนวจำเป็นสิใช้ สิใช้สิจ่ายเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมสาวสว่างมื้อนี้ก็สำบายดีจ้า